สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่ม Follow เพิ่มผู้ติดตามใน TikTok กันค่ะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะคะ พิมพ์คำว่า kmm th กันได้เลยนะคะ ลูกกดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันไปได้เลยค่ะ ในตัวลิงก์ของ kmm th ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ เป็นเว็บปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามทุกแพลตฟอร์มของเฟซโซเชียลมีเดียเลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยค่ะ เว็บไซต์ kmm th จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์ม และหลากหลายบริการเลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มเองมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมชื่อจริง นามสกุลจริงด้วยนะคะ อย่าลืมกดติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ สองติ๊ก สมัครกันเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยค่ะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ
เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มเองมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการไปกันได้เลยนะคะ ในหมวดหมู่ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ มีทั้งต่างชาติและคนไทยด้วยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ในแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้นะคะ เลือกเป็นบริการของ TikTok นะคะหมวดหมู่ตรงนี้เลือกบริการของเพิ่ม Follow เพิ่มผู้ติดตามของ TikTok เลยนะคะ ขอเลือกเป็นด้านบนสุดตรงนี้นะคะ บริการตรงนี้นะคะมีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยค่ะ ขอเลือกเป็น สี่เก้าหกสี่ ตรงนี้นะคะ ในคำอธิบายตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเอง ไม่ว่าจะเป็นการวางลิงก์นะคะ การรับประกันและความเร็วก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ คัดลอกกันมาได้เลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการค่ะ ตัวนี้ต้องเปิดการติดตามเป็นสาธารณะด้วยทุกครั้งนะคะ งั้นยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ตัวนี้ปริมาณขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ใส่กันไป สิบ นะคะ ในราคา สอง บาทกดส่งได้เลยค่ะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ พร้อมกับรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเอง ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้คือออเดอร์ของเพื่อนเองทั้งหมดเลยนะคะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ ในด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเอง หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์ด้านหน้าตรงนี้ ส่งให้แอดมินกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ในแต่ละออเดอร์นะคะ ก็มีรายละเอียดของออเดอร์นั้นๆอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปริมาณนะคะ ค่าใช้จ่ายนะคะ และตัวลิงก์ก็สามารถดูกันได้ตรงนี้เลยนะคะ สถานะตอนนี้นะคะ รอระบบดำเนินการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีกันอยู่หลากหลายช่องทางมากๆเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะคะ ใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะ ตัวสแกน คิว อาร์ Code ก็จะขึ้นมานะคะ ก็สามารถสแกนได้เลยนะคะยอดเงินจะเข้าทันทีเลยค่ะ ในส่วนของการโอนเงินตรงนี้นะคะ โอนเงินผ่านธนาคารนะคะ ของหน้าบริษัทเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ โอนเงินเสร็จแล้วนำสลิปมาวางตรงนี้นะคะ ยอดเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะ ไปดูตัวคริปโตกันนะคะ ตัวคริปโตตรงนี้นะคะ โทษนะคะ ไปดูตัวชิวเพย์นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวชิวเพย์นะคะ ด้านในตัวชิวเพย์ตรงนี้นะคะ ก็จะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน True Money ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ไปดูตัวอังเปากันนะคะ ตัวอังเปา Wallet ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวสแกนตัวสร้างซองอังเปาของ True Money Wallet นะคะ ตัวนี้ง่ายดายกันเลยนะคะ ไปดูตัวคริปโตค่ะ ในหน้าตัวคริปโตตรงนี้สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้ก็สะดวกมากๆที่สุดเลยนะคะ สามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะ ตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะ ของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันหน้านี้กันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะ เงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะ แต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ พี ซี และ Android iOS เลยค่ะ สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะรองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลยนะคะ สามารถเลือกดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอด Follow ยอดผู้ติดตาม TikTok ก็ขึ้นกันมาแล้วค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์จากด้านล่างได้เลยนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ ลองไปเลือกดูรายละเอียดด้านในก่อนได้นะคะ เว็บไซต์ kmm ขีด ที เอช นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ